คุณหมอคะอยากให้พูดถึงงานในวันนี้นะคะเสียงของผิวกับหมอผิวหนังเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีนะครับ เพราะว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยครับ เราจัดงานกันที่สยามพารากอนนะครับ เป็นทั้งวันนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยครับ ในหัวข้อการเสวนาที่น่าสนใจมากก็คือรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับผิวหนังทั้งโรค ความสวยความงาม การปรึกษาต่างๆ ผ่านกิจกรรมที่เราเชื่อกันว่าผิวเนี่ยพูดได้นะครับ ดังนั้นก็จะมีทั้งกิจกรรมที่พบกับแพทย์ผิวหนังตัวจริงนะครับ ท่านอาจารย์ คณะกรรมการ แล้วก็แพทย์ผิวหนังอาสาของเรามาให้คำปรึกษาถึงที่เลยนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีการตรวจผิวนะครับ มีการใช้กล้อง ยู วี นะครับ เพื่อวิเคราะห์ผิวนะครับ แล้วก็มาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกได้อีกด้วยครับ
ในฐานะที่คุณหมอก็เป็นหนึ่งในแพทย์ผิวหนังเหมือนกันที่ดูแลเรื่องการออกการดูแลความสวยความงามมาเนาะหลายๆคนที่ในปีนี้ดีกว่าค่ะที่เข้ามาปรึกษาในเรื่องของผิวส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็ต้องแก้ยังไงอะ
ครับ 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 โอ้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยปัญหาผิวเนี่ยหลากหลายมาก น่าจะเป็นเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็รู้จักผิวตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหลากหลายกันแต่ละช่วงวัยนะครับ ในวัยที่อายุน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องสิวอย่างเดียวละ เด็กๆในรุ่นนี้เนี่ยเขามีความเข้าใจต่อเรื่องของผิวเนี่ยมากขึ้นนะครับ หลายคนก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีจุดบกพร่องอะไร เช่น รอยแตกกำเนิด รอยแผลเป็นนะครับ หรือแม้แต่พวกสภาพผิวที่ยังไม่ถูกใจตัวเองนะครับ เป็นเรื่องของ Skin Wellness นะครับ ก็มีการเข้ามาปรึกษากันตั้งแต่เนิ่นๆ จนถึงในวัยทำงานที่ยุคนี้มันก็มลภาวะเยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องเดินทางนะครับ ต้องมีการแบบไปทำหัตถการต่างๆ อาจจะมีความระคายเคืองด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในยุคนี้ก็เยอะ ก็จะมีปัญหาเรื่องผื่นแพ้นะครับ แล้วก็ความสวยความงามได้บ่อย ก็ทำให้หลายๆท่านเนี่ยก็ต้องมีแพทย์ผิวหนังประจำตัว เพื่อทั้งให้คำปรึกษาและก็รักษา จนถึงในวัยผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยวัยสวก็ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าทุกท่านก็ดูแลผิวกันอย่างเต็มที่ แต่ที่อยากให้ฝากไว้ว่าไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามอย่างเดียว ถ้าอายุมากแล้วมีผื่นแปลกๆ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเนื้องอกแล้วก็มะเร็งผิวหนังด้วยนะครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งเลยที่เมืองไทยเมืองร้อนแดดแรงนะครับ ก็อาจจะพบมะเร็งผิวหนังชนิดต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ
อย่างงานในวันนี้ก็เห็นว่ามีในเรื่องของบูธแล้วก็มีเรื่องฐานต่างๆที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องของผิวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็จะมีทั้งการให้คำปรึกษานะครับ มีทั้งเรื่องวิเคราะห์ผิวต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าระดับท่านอาจารย์ทั้งนั้นเลยที่มาให้คำปรึกษาในวันนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังก็ไม่ได้คิดว่าปัจจุบันเราจะมองว่าเป็นเรื่องน่าอายอีกแล้วเนาะ เพราะว่าหลายๆโรคเนี่ยแต่ก่อนเรา ให้กับให้ความรู้สึกกับมันเป็นตราบาปนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่หากว่าเรามีความเข้าใจเนี่ยหลายโรคก็ไม่ใช่โรคติดต่อด้วยซ้ำแล้วก็ยังเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราไปเก็บไว้คนเดียวหรือว่าเก็บความกังวลไว้คนเดียวอ่ะคงไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ๆก็อยากให้อีเวนต์วันนี้อาจจะเป็นประตูบานหนึ่งนะครับที่ใครที่มีปัญหาในใจแล้วก็อยากเข้ามาปรึกษาก็เดินเข้ามาได้นะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพบกับวิธีการการแก้ไขให้กับเราได้ในระยะยาวด้วยนะครับ
งานจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอยากให้หมอเชิญชวน
ครับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับงานของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับก็ยังจัดอยู่นะครับที่สยามพารากอนนะครับทั้งวันเสาร์ก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้มีการเสวนาเต็มที่เลยครับทั้งเรื่องของเส้นผมนะครับสุขภาพผิวโดยเฉพาะปัญหาของโรคผื่นแพ้นะครับวันพรุ่งนี้มีวิทยากรมาให้ความรู้กันอย่างเต็มที่แล้วก็มีคุณหมอรอให้คำปรึกษาอยู่ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมี special guest ด้วยนะครับสำหรับน้องเก่งและก็น้องน้ำปิงนะครับวันพรุ่งนี้พบกันตัวจริงเลยนะครับจะมาเสวนากันเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณด้วยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ